เตรียมกล่องชันโรงกันอีกกล่องนึง ที่ตั้งไว้เต็มหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ตั้งอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นรังเก่า ฮึบไปเดี๋ยวไปกัน ฮึบ เนี่ยครับว่างานไม้ช่างไม้ ก็ อึ๊บ เอ้ย เอาตรงนี้แหละครับผม นี่รังนี้มันเข้าแล้วไง เต็มเลย ประชากรน่าจะเยอะเอ้ย หลังนี้เพิ่งมาใหม่ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยหลังนี้เพิ่งมาใหม่อยู่ อันนี้เพิ่งมาผมก็เพิ่งเห็น แสดงว่าตรงนี้เต็มในสวนก็เต็มแล้วครับ โอ้ยก็เลยเดี๋ยวตั้งด่วนไว้ก่อนเผื่อใครจะมาอีก เอาตรงนี้แหละ <laughs> นะครับ แต่เดี๋ยวหันอันนี้ก็หันหน้าไปทางนี้แล้วตัวนี้เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ หันเดี๋ยวเวลาเราติดหันหน้ามาอีกทางนึง อันนี้ประชากรน่าจะเยอะแล้วนะ เนี่ยเพราะว่ามัน เนี่ยครับ อันนี้ตั้งทิ้งไว้ก่อน ถ้ามันมาเดี๋ยวค่อยย้าย อันนี้รู้สึกว่าจะโดนแดดพอสมควรน่าจะไม่ค่อย work แต่ตั้งไว้ก่อน ปึ๊บ เอาทางเข้ามาทางนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าตั้งด่วนครับ เผื่อมันจะมาอีก <laughs> เดี๋ยว มีสักนิด พอมันได้แสงพอเข้ารู้พอเขาพอได้รับรู้ว่าแสงตอนเช้า อันนี้ตั้งด่วนตั้งด่วน โอ้ยไปไหนไปแล้ว ที่จริงต้องเจาะน้ำมาก่อนนั้นมันจะดี เดี๋ยวหาฝามาครอบใช้ได้ โอ้ยไปไหนแล้ว เผื่อจะได้ย้ายอีกสักหลังนึง โอ้ อย่าลืมเจาะมาก่อนเป็นนี้ ปกติผมจะทำแปลนแล้วก็เจาะมาก่อนโอ้ ไหนล่ะ ตรงนี้แล้วกัน แน่นหนาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไม่อยู่ซะอีกไม่แน่น เออ แน่นแล้วทีนี้ เอาละ เดี๋ยวหาฝามาครอบ ถังได้ไหมเนี่ย ถังนี้ได้อะ น่าจะได้อยู่ แน่ๆๆๆ หวงรังครับ น่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นน้ำมัน เดี๋ยวผ่าถัง แล้วก็ยึดติดใช้ได้ครับ โอเค เท่านี้เนาะ รับรู้